อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยกับผมด้วยนะครับอ่าไปดูกันเลยครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมรายการนักบุรีวีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ดาบ enchant มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ pickaxe ของเราก็ใกล้พังแล้วเนาะ ซึ่งผมเอาไปขุดอิฐจากฝั่งทางนู้นเนาะ และตรงนั้นผมก็ปลูกไผ่นะครับ ตรงวงกลมอ่ะ ไหนเห็นไหมตรงวงกลมเห็นไผ่ไหมขาวๆอ่ะ นะครับ แล้วผมก็ได้โต๊ะ enchant มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนู่น แล้วก็ดาบ diamond ถามว่าทำไมมันแรงจัง โอ้โหครบเซตเลยครับ ผมก็ได้ไป ลงอันนั้นมาลงเหมืองมา แล้วไปปรากฏว่าเจอฟาร์ม skeleton เข้านะครับ ผมก็ทุบ spawn ทิ้งแล้ว อืม ผมก็ปั๊มเวลอยู่นานพอสมควรนะครับ โดยมีเพื่อนผมก็มานะ ถามว่ามีคนหลายคนถามมาว่า part ที่แล้วทำไมปิดคลิปไปแบบว่า ไม่ได้ทำไอ้นี่ให้ดูนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะ เพราะว่า มันต้องโดยด่วนนะครับ ทิ้งแล้วมันถึงยี่สิบนาทีกว่าแต่ผมตัดตรงนั้นออกนะครับ ให้เหลือแค่นี้พอนะครับ เพราะว่ามันยาวเกิน ยาวมากเลยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีได้นะครับ กว่าผมจะทำตรงนั้นเสร็จนะครับ ผมก็เลยตัดให้เหลือแค่สิบเจ็ดนาทีพอนะครับ ก็เลยเห็นเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอเอาไม้ก่อนเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้เอาไม้กับหินมาแล้วก็ได้ไปขุดหินมา เยอะพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ครับ ผมมาวางแค่ เออเสาไม้ก็พอนะครับ เสาต่อขึ้นนะครับ อืม ถามว่าตอนเปิดคลิปทำไมผมขึ้นไปตรงนั้นครับ ผมพอดีว่าผมขึ้นไปเออ ว่าถ้าเกิดว่าทำเสาเสร็จแล้วผมจะเออทำนั้น เดี๋ยวพาหน้าผมจะไปเชื่อมรองเท้ามาเนาะ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วยปึ๊บ ตรงนั้นก็จะเป็นไผ่นะครับ ที่ผมปลูกไว้เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มไผ่อยู่ ถ้ามีโอกาสเนาะ ทำแน่นอนครับ โอเคขุดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ต้องมีอะไรเข้ามาแน่ๆครับ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ กลับมากันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้ ต่อยี่สิบบล็อกขึ้นไปนะครับ ตกลงมานี่คือเลือดลด อย่างเยอะ มหาศาลเลยเนาะ เดี๋ยวผมคิดว่า เกราะเหล็กคงเอาไม่อยู่แน่ๆ ก็เลยต้อง ทำเกราะ diamond สักหน่อยเนาะ เกราะเหล็กมันหมดประสิทธิภาพแล้ว เออขอทำ นี่ ขั้นแรกเหลือสี่ก้อนโอ้โหย ปึ๊บออกใส่เข้าไป ยิงไม่ได้ enchant ด้วยโอ้ ไกลมือแล้วอืมไม่เป็นไร ทำต่อไปได้ ตอนนี้เราเป็นรองเท้า diamond แล้ว ตกลงมาก็ ไม่ตายอีกนะอืม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเย่เซฟ เดี๋ยวขุดตรงนี้ออก เอาละเมื่อกี้นี้เลื่อนรถเหลือหัวใจคราวนี้มันเจอ ไม่ช่วยอะไรเลย ขอรอเลือด generate ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้าว่างก่อนเดี๋ยวซอมบี้ เขมือบทิ้งแล้วจะซวยเอา เดี๋ยวขอเผาเออ ให้เผาเนื้อหมูไว้ก่อนห้าก้อนเนาะ ตรงนี้ ห้าก้อน โดยแท้ๆ ห้าก้อนนะครับ อือหือตกมาซะสูงเลย เกาะ diamond นี่มันไม่ช่วยอะไรเลย เกาะ diamond มันไม่ทำอะไรเลย งั้น ผมคิดว่า มันมีวิธีหนึ่งครับ ก็คือต้อง setting ก่อนแป๊บหนึ่ง อืม เดี๋ยวค่อยตอบก็แล้วกันเนาะ โอ้ย ก็คือต้อง มาตรงนี้ แล้วก็เปิดเป็น คลาสสิก ประมาณนี้ แล้วก็ให้เก็บไม้เก็บอะไรก่อนนะครับ ให้เก็บให้เรียบร้อยเนาะ นั่นไงยังไง โอ้โหซอมบี้ แกจะทำอะไร น้อยไม่มีมารยาทที่หมายเลยโอ้ย อืมเดี๋ยว ให้คุณเอา diamond สี่ก้อนมานะครับอันนี้คือเหตุจำเป็นนะครับเพราะว่า diamond เรามัน หาไม่ได้อีกแล้วนะครับเนาะปึ๊บ มันจะได้สี่ก้อนหรือเปล่าหรือห้าก้อนมัน ผมอยากรู้ว่ามันทำยังไงเมื่อ เมื่อแต่ก่อนมันทำไงเนาะ แล้วทำไงทีนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวปลืบสี่ก้อนเหมือนเดิม สวยเติบ แล้วสี่ก้อนมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ฮะ โบยสี่ก้อนนี้ ทำอะไรไม่ได้นี่สวยมากๆเลยเนี่ย อ้าว ของแท้ ไม่ได้อิงออน มันทอบอดอเลยปรึบ โอ้โหจะจำเป็นไปไหนเนี่ย กะไว้แล้วว่ามันต้องไม่ดีนะแง้มๆเลย แบบนี้เราก็คงต้องใส่ กอเล็กของเราต่อต่อไว้ เนาะ อืมตามนั้น เอาไม้แค่นี้พอมันตกทีก็ ช่างมัน ช่างหัวแมวมันเนาะ ตกไปก็ไม่ตายหรอก part หน้าค่อย เดี๋ยวผมจะไปลงเหมืองแล้วก็ enchant ด้วยสักเล็กน้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสิบหก สิบหกแล้ว สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ย ตายไหมเนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลงให้มันต่ำกว่าเดิมเนาะนี่มันจะเหลือสองหัวใจ โอเคแล้วก็ลงให้มันต่ำกว่าเดิม แล้วก็ต้องกินอาหาร ให้เลือด generate ทุกครั้ง สอง สามสี่ห้าหก ทำยังว่าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคทำละ หนึ่งสองสามสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อืมเลือดยังไม่เต็มโดดลงไปเดี๋ยวไม่ตาย อืมโดดลงต้นไม้ต้นนั้นมันน่าจะไม่เสียหายมาก ก็แค่สามขีด เนาะ ลงไปตรงนั้นมันจะตายไหม ไม่รู้ล่ะรู้แต่ว่าด้านล่างมีซอมบี้คอยตบอยู่ ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ถ้าคงไม่เสี่ยงแต่ก็ต้องรอนี่เนี่ย เอ้ยเสียวแท้ๆไม้ไม่พอไม้ไม่พอ ตอนนี้หอคอยอนันต์ของเราก็ คืบหน้าไปอีกแล้วนิดหน่อยเนาะ ถามว่าอิฐผมเอามาทำไมครับ จะเอามาใส่เนาะ ผมน่าจะเอามาใส่เป็น ผมคิดว่าผมลืมปรับ ผมไม่ชอบที่ว่าผมไม่ชอบแบบคลาสสิกก็คือ มัน craft ผมก็อีอีกคนนึงอ่ะที่ craft ไม่เป็นเลยอ่ะ craft อะไรก็ craft ยากไปหมดนะผมคิดว่างั้น จึงว่าผมชอบคลาสสิกมากกว่าประมาณเอ้ยผมชอบ pocket มากกว่า เพราะ pocket มัน craft ง่ายโดย อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า ผมไม่เคยเล่น Minecraft ในคอมเลยสักครั้งเดียว ตามนั่นแหละอืม สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบ โอ้มันเกิดมาบล็อกหนึ่ง โอเค ลงต้นไม้นั้นปลอดภัยที่สุด โอ้โหไม่ช่วยอะไรเลย กับการโดดที่โคตรเสี่ยง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่ยี่สิบโอเค ย้วยโอ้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 ยเกือบตายเกือบตาย ผมว่ามันไม่ใช่หอคอยล่ะที่ผมกำลังทำเนี่ย แต่ผมก็นับว่ามันคือหอคอยนะครับ คือตรงกลางนี่ผมก็จะเป็นเสายาวๆเนาะ แล้วก็ทำเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นอีกโอ้ กว่าจะเสร็จนี้หลาย part น่าดู แต่ผมคิดว่า ผมมีววิธีลงที่โคตรง่ายเลยที่ว่า ต้องให้หัวใจมัน generate ก่อนเนาะ part หน้าเดี๋ยวผมจะไปเชื่อมรองเท้าเพชรกับ ก่อเหล็กไม้ครบนะครับโดยผมจะลงเหมือง เหมืองนั้นนูน เดี๋ยวผมก็กะว่าจะทำฟาร์มแตงโมแล้วก็ฟาร์มโกโก้ด้วยเนาะ ถามว่าโกโก้มันคืออะไรก็ไอเม็ดอันนั่นแหละแต่ผมเรียกว่ามันโกโก้เม็ดไข่เม็ดส้มๆขาวๆใสๆสรุปมันขาวหรือใสหรือส้มวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ต้องรอเลือด generate ครับ โอเคเหลืออีกเสาเดียว part หน้าเราก็จะมาใส่อิฐกันเนาะ ใส่อิฐมันจะได้สวย แล้วก็ปิดหลังคาเฟี้ยวโคตร ส่วนทีละชั้นทีละชั้นนี้เราก็ต้องมาทำทีหลัง หลังคาผมก็ออกแบบไว้แล้วล่ะ ถามว่าทำไมเอาหอคอยที่ว่ามันยุ่งยากเพราะว่า แจกแมปไปมันจะได้มีอะไรใหญ่ๆบ้างนะครับ ไม่ใช่มีแต่อันเล็กๆแบบนั้นเจ้าก็เจ้าแกะอยู่มันก็ไม่น่าสนใจนะครับแมป เออสวัสดีฮัลโหลวัว มีคนมีน้องคนหนึ่งบอกว่าที่เขียนว่า ซานโต้ยังไงหรือซาโตะนั่นแหละ S A T O แล้วก็ K U N G ก็คุงเนาะซานโต้หรือซาโตะก็ไม่รู้ซาโตะคุงซาโตซาโตะอะไรก็ช่างมันคุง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 คอมเมนต์ว่าให้ผมทำฟาร์มวัวหน่อยได้เดี๋ยวผมจะทำให้ ตอนนี้เอาตัวให้รอดก่อนเลยเดี๋ยวไม่ต้องรอมันอีกขีดนึงละเงือ กับตาย อืมไม่พออีกขอบคุณ ไม่ต้องห่วงแต่คงต้องรอ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ้านี่เสร็จนะผมจะกล่าวว่าผมจะทำฟาร์มวัวให้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามาดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มวัวให้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเอออันนี้เสร็จเอ้าผมจะหลงมานอนอีกอุ้ย เงบ โอเคเอามายี่สิบเอ็ดอันก็พอละ ไม้นี่คงน่ากะว่าน่าจะไม่ค่อยพอแล้ว แต่อินนี่พอแน่นอนครับผมขุดมาอย่างรุนแรงอย่างเร็ว จน pickaxe เหลือเท่านี้ pickaxe นี่มันก็อึดจริงครับ เดี๋ยวมันจะเชื่อมให้หมดเลย pickaxe กางเกงในมง diamond เดี๋ยวส่วน diamond สี่ก้อนผมก็จะเก็บไว้เนาะไม่ทำแล้ว สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เหลือหนึ่งอัน ผมจะลงแบบ ให้มันแบบเลือดเสียน้อยที่สุดเนาะ ก็ไม่ต่างกันหรอกเนาะ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเสา กับเสาของเรา พันหน้าเราจะต้องให้มันเหนียวกว่านี้ ทำนี้ผมก็ได้เข้าไปแล้วครับมันสั้นกุดเดียวทำให้ผมไม่ติดไฟเนาะ ถามว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือผมกะว่าจะทำเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ละขอบาย ปึ๊บ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอเก็บของก่อนแล้วเราจะมาปิดคลิปกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ ถ้าไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าสิบไลค์นะครับโอเค ใครที่ดูพี่เต้ก็อย่าลืม ไปกดผมก็คอมเมนต์ว่า อยากให้แฟนพี่เต้มาเล่นด้วยก็ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่เต้อยู่ว่า มันเป็นแบบว่า ผมใครที่ได้ดูพี่เต้วันนี้นะครับ ใน episode ที่มินิเกมของ เอ็ม ซี แสงสินน่ะเป็นวอร์ นั่นแหละ part ล่าสุดเลยวันนี้ผมคอมเมนต์ว่า ใครอยากให้แฟนพี่เต้มาเล่นด้วย ก็ดันดันดัน เนาะ ประมาณนั้นแหละ ถามว่าผมยืนรออะไรเนี่ย ผมรอให้มันนอนตอนเช้าแล้วผมก็จะได้ปิดคลิปทุกที โอเคนอนเลย ตอนนี้ก็มีคนทักมาอีกแล้วว่า เราอยากให้แฟนพี่เต้มาเล่นด้วย แต่ว่าแฟนพี่เต้ รู้จักไมค์ครับปราบคะนี่แหละผมคอมเมนต์อันนี้แหละเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เนาะ อืม ได้ โอเค เดี๋ยวผมไปแคปหน้าจอทำปกคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง นะ ประมาณนี้ ไม่ตรงนี้เลย สวัสดีน้องเขียว เดี๋ยวฉันไม่ฆ่ากันหรอกนะ ฉันน่ะมันไม่ใช่คนชอบเฟี้ยว โอเค capture แชร์นั่นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมอย่าลืมไลค์คลิปนี้ ให้ถึงห้าสิบไลค์แล้วก็ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Yeah.